กินอิ่มแล้วก็จะนอนนะคะ น้องอันดา อิ่มแล้วก็หนังตาย้อน การผายลมด้วย ผายลมของอันดา ดูนอนหลับเฉยเลย ช่วงช่วงเช้า เอฟ ซี เอา กล้วยมาให้ อันดาเขาจะกินเยอะเขาก็จะนอนค่ะ เขาเขาอิ่ม นี่แหละนิสัยขี้เกียจของอันดา นิสัยเสียตรงนี้ค่ะ ไม่อยากทำงานนะ ไม่อยากลุก แต่ได้กินอิ่มแล้วก็จะนอน ไม่สนใจใครเลย อันดา เหมือนควานเลยนะ กินอิ่มแล้วก็จะนอน พูดควานไม่ได้ทำใส่อีก ไม่ให้พูดถึงควานเขา นะลุกแล้วเห็นไหม เพราะว่าพูดถึงควานไม่ได้เนาะ ลุกขึ้นมาทันทีเลย ดูดูคุณลุงทำอะไรกับช้างด้วย ดูสิคะ โอ้ ขาดช้างใหญ่เลย ถูตูด ตูด ลุกมาแล้วจะทำยังไง ดูต่อไป อืมหวัดดีแล้วเห็นไหมลุกมาก็จะกินอย่างเดียว เพราะว่าความ น่ะเห็นไหม ลุกมาแล้วก็กิน กินเสร็จทำไงต่อ กินเสร็จแล้วก็ขี้ โอ้ย ดูสิคะ นอนตื่นแล้วก็กินเนาะ โอ้ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเลย เห็นไหม ถ้าลุกขึ้นมาก็ต้องได้กิน นิสัยของเขา เห็นไหมหวัดดีกินอย่างเดียวเลย เห็นลุกขึ้นมาไม่ได้เห็นกล้วย หนูเห็นไหม มีกล้วยให้กินนะ <laughs> คุณยายผายลม ลักกี้ผายลมค่ะ เนี่ยอันดาก็ไม่ยอมอีกเนาะ จะกินอีก พอแล้วมั้งกินเยอะแล้ว แม่ถ้าไม่ได้กินก็อย่างนั้นเลยค่ะ ช่วยกดติดตามให้น้องอันดาด้วยนะคะ กดติดตามช่อง พายอันดามันพังนาเดียค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ พอเป็นกำลังใจ ช่วงนี้ตกงานเจอโควิดรอบสอง ไม่มีอะไรจะทำเลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูทุกวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ